กราบสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเกมกระบะแต่งนะฮะ ก็มีรถเก๋งรถกระบะรถต่างๆนานา เป็นเกมของต่างประเทศนะฮะ แต่ว่าเซิร์ฟนี่มีเซิร์ฟไทยอยู่นะฮะ ซึ่งเกมเนี่ยก็ map ใหม่ผมว่ามันไม่สนุกมันไม่เหมือน map เก่าอะ map เก่ามันมีทั้งเสียงท่อเสียงอะไร แล้วก็สติกเกอร์สามารถปรับแต่งได้ หลายอย่างมากกว่าเดิม แต่ map ใหม่เนี่ย มันกระตุกนิดๆนะฮะครับ เดี๋ยวผมจะ โหลดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดเข้าไปดูเลยนะครับผม ไปกันเลย ตัวเกมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ โอ้เปิดมาล้อฟรีไปหนึ่งที ก็เราจะเลือกภาษาอังกฤษครับ เพื่อไปเลือกเป็นในภาษาไทยนั่นเอง เลือกไทยไปเลยครับผม หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง ก็คุณภาพผมจะปรับเป็นสูงนะครับผม ก็ต่อไปก็เข้า ขวาข้างล่างก็จะเป็นการเลือกรถนะครับ ที่เรา จะเอารถไปแต่งไปปรับไปแข่งกับเพื่อนๆเนี่ย นี่ก็เป็นวีโก้นะฮะโตโยต้าวีโก้ ก็เดี๋ยวผมจะหากระบะแต่งๆสวยๆดีกว่า อยากได้กระบะแบบตอนเดียวอ่ะจะได้โหลดทั่วได้
Okay.
สีเขียวดีไหม โอ้โห โคตรใหญ่ สีเขียวอย่างใหญ่ สีขาว โอ้โห รูปทรงคล้ายๆฟอร์ดเลย รถ10 ล้อไหมล่ะ เจ้ารถตำรวจ โอ้โห อันนี้เหมือน รถลุยป่าลุยสวนยังไงไม่รู้ เป็นก้านเล็กๆนี่แหละสวย ปรับขนาดล้อหน่อย ยางเอายางบางๆเดี๋ยวเราจะโหลดเตี้ยนะฮะ ก็เดี๋ยวปรับหน้ายางให้มันใหญ่ใหญ่ใหญ่แบบสมจริงหน่อย ยืดด้วยยืดต้องยืดออกมาด้วย ยืดก็ยืดเกินประมาณนี้ เดี๋ยวล้อหน้าเราจะยืดเข้าไปหน่อย อ๋อ ดูสวยมาก ต่อไปเป็นสีขอบล้อฮะเราจะเป็น ล้อเป็นสีทองนะสีออกเหมือนคล้ายๆสีชา แล้วก็เดี๋ยวปรับสีมันเป็นแบบสีด้านๆนิดนึงตรง การสะท้อนนะฮะ นี่ สวย สวยมาก ต่อไปก็จะเป็นดิสนะฮะว่าเราจะเอาดิสเบรกสีอะไร โดยรวมแล้วผมก็สีแดงเหมือนเดิมนี่แหละฮะแล้วก็จะเป็นยางครับผม เรามาเลือกเลยว่าเราจะเอายางแบบไหน
Most these niggas facts, where they raps be full of cap.
นี้ดีกว่า
Fuck they bitch, next they pull up and give them
เหมือนรถแข่งเหมือนยางรถแข่งอ่ะ ข้างหน้าเราจะโหลดเตี้ยนะฮะ เดี๋ยวอันนี้มันปรับตรงกลางนี่ว่าปรับศูนย์กลาง
Bitch, I ain't hit since I'm learning, I heard it.
นี่เป็นปรับศูนย์กลางนะครับผม เกียร์ธรรมดาหรือเอาออโต้ก็ได้นะครับ ช่วงล่างด้านหน้าเราจะโหลดลงมาอีก ก็จะเป็นด้านหลังครับผม
Been too busy getting my bag right. Competition you got is a tag light. Blowing straight through these niggas like bagpipes.
โอเคด้านหลังลงมาอีก ขึ้นอีกนิดนึงมันติดซุ้มล้อกันไป
You better act right, 'cause
โอเคฮะโหลดเตี้ยเรียบร้อย
I don't need you, got a
ก็ใช้เป็นความเร็วแล้วกันครับผม
And she love me too. Got ass from mama and she way less needy.
จริงๆมันปรับความเร็วได้นะฮะ อันนี้ผมเอาออโต้แล้วกัน
It's okay, that's cool. At the end of the day, just remember you need me. And I don't need
ต่อไปก็จะเป็นป้ายทะเบียนนะฮะ เราสามารถปรับเปลี่ยนชื่อได้นะฮะ อย่างเช่น ผมจะเขียนว่าปากน้ำดีเซลแล้วกัน
Fuck a nigga to get even. It's okay, that's cool. At the end of the day, just remember.
อ้าวพิมพ์ผิดพิมพ์อะไรวะเนี่ย What ทำไมกดใช้ไม่ได้อะ ไม่ขึ้น What อะไรวะ เนี่ยกดใช้ไม่ได้ไม่ขึ้นเลย เป็นว่าข้ามไปก่อนแล้วกันครับผม อันนี้ก็จะเป็นเขียนบนกระจกนะฮะ เดี๋ยวผมข้ามไปเป็นตัวละครดีกว่า เราจะมาแต่งชุดบนชุดนักแข่งดีกว่านะฮะ หมวกหัวผมจะเอาเป็นใส่หมวกกันน็อกนะฮะ ต่อไปก็คลิกไปที่ไปเลยนะครับผมเพื่อเข้าเล่นเกม ผู้เล่นหลายคนนะครับ หรือเราจะเล่นคนเดียวก็ได้ครับผม อันนี้ผมจะเข้าโหมดผู้เล่นหลายคนเป็นห้องนะฮะ ซึ่งเราสามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนๆได้นะครับผม มีห้องส่วนตัว มีสร้างห้อง มีร่วมผมจะหาห้องดีๆ เข้าไปเล่นสักหน่อย ห้อง 1111แล้วกัน รอสักพักหนึ่งนะครับผม นี่เรามาแล้ว นี่มาแล้วครับผม โอ้โห หล่อสวยเฟี้ยว เป็นไง อุ้ย เฮ้ย แล้วมาชนรถผมทำไมเนี่ย โอ้ย กระโดดหลบไม่ทัน ขับรถ คุณขับรถมีใบขับขี่หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ฝั่งนู้นแข่งกันมันเลย โอ้โห ควันสีแดง เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถกันนะครับผม เพิ่มเสียงนิดนึง ไปแล้วครับผมโอ้โหเดี๋ยวเลี้ยวขวาก่อนแป๊บนึงกับทางตรงกัน โอ้โหสีสวยมากครับผม เปิดไฟขอทางแล้วเปิดไฟหน้าเรียบร้อย ไป ทำไมขับไม่ได้วะอ๋อกดถอยหลังเฉย เบิร์นยางแป๊บนึง อ้าวไม่ใช่เสียงนี้ฮะอันนี้มันไม่ใช่มอไซค์ฮะเป็นกระบะ โอ้ไปแล้วติดในตาด้วยครับโอ้โห โอ้โหข้างหน้าอย่างสวย เตี้ยได้พอดีครับผมสมจริงฮะ ไปแล้ว250โอ้โหเบรก เขาไปแข่งกันแถวไหนเนี่ยเดี๋ยวผมข้ามฝั่งแป๊บนึง โอ้โหโคตรเร็ว คุณขับคุณอันตรายเนี่ยคุณขับเร็วแบบนี้คุณไม่ได้มองผมหรือไงผมเปิดไฟขอทางอยู่ เราจะตามมันไปครับผม โอ้โห ไปแล้วครับผม ไปแล้ว200แล้วโอ้โห253 52ครับ จริงๆความเร็วมันปรับได้นะฮะลองปรับดูกันนะครับผม โอ้โหสงสัยจะสุดแล้ววิ่งได้แค่เนี้ย โอ้โห ข้างหน้าอะไรกัน ข้างหน้าก็ขับอะไรกันโอ้โหออกตัว โอ้โหผมสุดแล้วโคตรเร็วเฮ้ย โคตรเร็วคุณรีบไปไหนกันเนี่ย โอ้โห เรานี่ช้ากว่าเพื่อนเลยตามไม่ทัน เนี่ยในรถก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมก็สามารถปรับมุมมองได้นะครับ โอ้ทำไมพวงมาลัยข้างหน้าคอนโซลหน้าไม่เหมือนกับรถภายนอกเลย คอนโซลข้างหน้าเหมือนรถเก๋งนะฮะเหมือนรถสปอร์ตนะฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห มองไม่เห็น ชนเสาไฟฟ้าหนึ่งทีฮะ ข้างหน้าเป็นอะไรโอ้โหกระแทกไปหนึ่งที เดี๋ยวรอด้วย นาย รอด้วยเดี๋ยวผมขอแข่งด้วยคนหนึ่ง เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ รอแป๊บรอแป๊บ รอแป๊บโอ้โหไม่รอเลยเหรอไปแล้วเหรอ ไปก็ตามสิครับผมโอ้โหไปแล้วครับผมแซงไปแล้วครับผม แซงไปแล้วครับผมโห โอ้โห นี่คุณแซงผมเลยเหรอ คุณไม่รอผมเลยใช่ไหมโหข้างหน้าน่าจะ300กว่าเลยนะฮะเป็นรถเก๋งนะครับผม ก็ โอ้โหล้ออย่างสวย ดอกยางผมใส่เป็นดันล็อปนะครับผม ก็ ขอจบรีวิวเป็นเท่านี้นะครับผมก็สามารถเข้าไปเล่นกับเพื่อนๆได้นะครับหรือว่า ใครจะเล่นคนเดียวก็ได้นะฮะมีรถหลายคันให้เลือกแล้วก็แต่งได้หลายอย่างนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับ